ริมข้างทางนะคะยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรงทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ ให้ชมแต่วิวบรรยากาศท้องทุ่งหญ้านะคะ ต้นไม้นะคะ ท้องฟ้ายามเช้าทุกๆวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ ก็ชมบรรยากาศนะคะเช้าๆแต่วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้ายุพานะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ให้ชมคลิปนะคะ ที่ชมคลิปจบด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจดีๆนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ยุพาก็จะฝากยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็มพาเดินออกกำลังกายด้วย โอ้ยน่ารักมากๆนะคะให้ฉันชมต้นไม้นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้ต้นไม้ร่มรื่น วันนี้ยุพาขับรถผ่านมาขี่จักรยานนะคะ ขี่จักรยานนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ ริมข้างทางนะคะยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรงทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็ม สายนะจ๊ะ ฉันก็มาให้ชมวิวบรรยากาศวันนี้ ยุพาจะไม่ให้เห็นหน้านะคะ เพราะว่า คือ ริมข้างทางนะคะ ยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรงทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะชมท้องฟ้าวิวต้นไม้ไปก่อนนะคะ นี่คูน้ำพาเดินออกกำลังกายด้วย โอ้ยน่ารักมากๆนะคะให้ฉันชมต้นไม้นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้ต้นไม้ร่มรื่นที่มาเป็นกำลังใจดีๆ ให้ยุพานะคะ ก็ถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างนะคะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ วิวดีมากนะคะ ช่วงเช้า นี่ยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะคะ แค่อยู่ตรงพาเดินออกกำลังกายด้วย โอ้ยน่ารักมากๆนะคะให้ฉันชมต้นไม้นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้ต้นไม้ร่มรื่น พี่ชอบแบบไหน อยากให้เป็นแบบไหน คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มานะคะ บอกกล่าวได้นะคะ ทักทายกันได้ ต้นไม้ไปก่อนนะคะ ต้นไม้ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าทุ่งหญ้าให้ชมไปก่อนนะคะ ยามเช้าวันนี้ ก็ชมบรรยากาศนะคะเช้าๆแต่วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้ายุพานะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ให้ชมนะคะ อยู่คลิปถัดไปนะคะ ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าของพาเดินเล่นด้วย พาเดินเล่น ก็ชมบรรยากาศนะคะเช้าๆแต่วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้ายุพานะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะให้ชมที่มาเป็นกำลังใจดีๆให้ยุพานะคะ ก็ถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างนะคะ พาเดินออกกำลังกายด้วยโอ้ยน่ารักมากๆนะคะให้ฉันชมต้นไม้นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะอันนี้ต้นไม้ร่มรื่นนี่นะคะอยู่คลิปถัดไปนะคะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าของพาเดินเล่นด้วยพาเดินเล่น ยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็มที่ยานผ่านมาก็พบกับวัววัวสวยมากเลยนะคะวัวสวยมากเป็นสีดำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะอยู่คลิปถัดไปนะคะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าของพาเดินเล่นด้วยพาเดินเล่นหน้ายังไม่พร้อมนะคะหน้ายังไม่พร้อมนะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็จะฟูนิดนึงก็เลยยังไม่ให้ชมหน้านะคะให้ชมแต่วิวบรรยากาศท้องทุ่งหญ้านะคะต้นไม้นะคะท้องฟ้ายามเช้าทุกๆวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชมท้องฟ้าวิวต้นไม้ไปก่อนนะคะนี่คูน้ำก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปของยุพานะคะยุพาก็ไม่มีอะไรมากมายพาเดินออกกำลังกายด้วยโอ้ยน่ารักมากๆนะคะให้ฉันชมต้นไม้นี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะอันนี้ต้นไม้ร่มรื่นชมคลิปนะคะที่ชมคลิปจบด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจดีๆนะคะทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ยุพาก็จะฝาก ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปของยุพานะคะยุพาก็ไม่มีอะไรมากมายพี่ชอบแบบไหนอยากให้เป็นแบบไหนคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มานะคะบอกกล่าวได้นะคะ ทักทายกันได้ สวัสดีจ้าสวัสดีทักทายนะจ้าเช้านี้นะจ๊ะก็เกือบเวลาจะ7 โมงแล้วนี่วันนี้ฉันมาวันนี้ยุพาขับรถผ่านมาขี่จักรยานนะคะขี่จักรยานหน้ายังไม่พร้อมนะคะหน้ายังไม่พร้อมนะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็จะฟูนิดนึงก็เลยยังไม่ให้ชมหน้านะคะให้ชมยานผ่านมาก็พบกับวัววัวสวยมากเลยนะคะวัวสวยมากเป็นสีดำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ชมคลิปนะคะที่ชมคลิปจบด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจดีๆนะคะทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ยุพาก็จะฝากยานผ่านมา ก็พบกับวัววัวสวยมากเลยนะคะวัวสวยมากเป็นสีดำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะอยู่คลิปถัดไปนะคะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าของพาเดินเล่นด้วยพาเดินเล่นที่นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ ก็ชมบรรยากาศนะคะเช้าๆแต่วันนี้จะไม่ได้เห็นหน้ายุพานะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะให้ชมริมข้างทางนะคะยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรงทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสายนะจ๊ะ ฉันก็มาให้ชมวิวบรรยากาศวันนี้ ยุพาจะไม่ให้เห็นหน้านะคะเพราะว่า คือฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ วิวดีมากนะคะช่วงเช้า นี่ยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะคะแค่อยู่ตรงหน้ายังไม่พร้อมนะคะหน้ายังไม่พร้อมนะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็จะฟูนิดนึงก็เลยยังไม่ให้ชมหน้านะคะให้ชมยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็มที่นะคะอยู่คลิปถัดไปนะคะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าของพาเดินเล่นด้วยพาเดินเล่น ริมข้างทางนะคะยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรง ทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะบอกกล่าวได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่ยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็มใจให้ชมแต่วิวบรรยากาศท้องทุ่งหญ้านะคะต้นไม้นะคะท้องฟ้ายามเช้าทุกๆวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ วิวดีมากนะคะช่วงเช้า นี่ยังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะคะแค่อยู่ตรงที่มาเป็นกำลังใจดีๆให้ยุพานะคะ ก็ถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างนะคะ บอกกล่าวได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่หน้ายังไม่พร้อมนะคะหน้ายังไม่พร้อมนะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็จะฟูนิดนึงก็เลยยังไม่ให้ชมหน้านะคะให้ชมที่นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ ชมคลิปนะคะที่ชมคลิปจบด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจดีๆนะคะทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ยุพาก็จะฝากยานผ่านมาก็พบกับวัววัวสวยมากเลยนะคะวัวสวยมากเป็นสีดำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้คูน้ำเล็กๆนะคะคูน้ำ ที่เป็นระบายน้ำนะคะ เป็นไงสดชื่นไหม ริมข้างทางนะคะยุพายืนอยู่ริมข้างทาง ยังไม่ได้ลงไปตรงทุ่งหญ้าตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ต้นไม้ไปก่อนนะคะ ต้นไม้ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าทุ่งหญ้าให้ชมไปก่อนนะคะ ยามเช้าวันนี้ ยุพาถ้าทำได้ยุพาก็จะทำอย่างเต็มต้นไม้ไปก่อนนะคะ ต้นไม้ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าทุ่งหญ้าให้ชมไปก่อนนะคะ ยามเช้าวันนี้ที่นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ ต้นไม้ไป